มาครับมาครับเร็วๆมาเร็ว
สีม่วง
เขาขึ้นมาช้านะเราปิดเราปิดเราปิดมาปิดเรามาปิด ไม่เยอะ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  เขาช้าเขาช้ากว่าเราเขาช้ากว่าเรา
ทางขึ้น
ดันมาครับดันมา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 ปิดดันมาปิดดันมาปิด เขาแบ่งโซน ตีเอตีเอตีมาปิดทางขึ้นทำตีเอมาปิดทางขึ้น AB AB อยู่สองตีซีตีซีตีซีขึ้นไปแปดตีซีขึ้นไปแปดตีซีขึ้นไปแปด AB เคลียร์หมด AB เคลียร์หมด
ตีแปดใช่ปะ
กระจายดูดี
AB ไปแปดซีไปแปดซีไปแปด
เช็คดีๆนะระวังตัวมุดนะ
มีตัวมุดนะมีตัวมุดนะ
เตรียมบอสนะเตรียมบอสจะเกิดนะบอสจะเกิดนะ ตีซีขึ้นไปแปดครับตีซีขึ้นไปแปด
บอสเกิดนะหาบอสนะระวังตัวมุดนะเขามีตัวเข้าไปนะ
บอสเกิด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 เอาบอสเอาบอสเอาบอส
ๆต่อมีไนท์ต่อมีไนท์
ม
สวยี
สวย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 ครับสวยครับ
เขาอยู่ใกล้บอสนะระวังนะ สวย
บอสเสร็จแล้ว AB มาดันครับดันลงมาดันลงมา
เอบีดันไปสี่แยกจ้ะลงไปสี่แยกหน้าบ้านม่วง
ลงมาสี่แยกเลยลงมาสี่แยกเลยลงมาสี่แยกเลย
ม่วงเขาไปเอาบอสบนนะ
อ๋อม่วงมันหนีม่วงมันหนีแล้วม่วงมันหนีแล้วม่วงมันหนีแล้ว AB ดันลงมา AB ดันลงมา AB ดันลงมาปิดหน้าบ้านเลยปิดหน้าบ้านม่วงปิดหน้าบ้านม่วง ตีสี่ได้ป่ะพี่ตีสี่เลขขึ้นแปดได้ไหม
ได้แต่ว่ามีคิวอยู่
ม่วงมันไปแปด มันแบ่งไปแปด
ใช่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 
AB AB ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาบ้านเลยดันขึ้นบ้านม่วงมาเลย
ย่ำเกิดเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วยืนอยู่มาเร็ว
ขึ้นไปดีขึ้นไปดีบ้านม่วง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มานะขึ้นมาทะลุมา
ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ต้องไป
ทะลุมาเลยทะลุมาเลยทะลุมาเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปวางแลนแล้วขึ้นไปเลยวางแลนแล้วขึ้นไปเลย
ไอ้แปดแปดแปดมีฟ้านะอยู่เยอะอยู่ประมาณ3 ตี
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมเราสู้ได้ไหมสี่เราสู้ได้ไหม
ไม่ผมมาคนเดียวไม่เห็นใครเลยอะแต่ว่ากำลังทยอยขึ้นมาอยู่
อ้าว ตีสี่ตีสี่ไปไหนหมด
แลนหินเขาดิแลนหินเขาให้หน่อย เดี๋ยว30 วิตีหิน
ไอ้ใครอยู่แปดอยู่ซีอ่ะไอ้กดยาเรียกเพื่อนมาได้ไหมเพราะมันอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงทางขึ้นไฟแดงอ่ะไอ้บอสข้างล่างเห็นปะ
ตีหินนะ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 เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด AB เคลียร์ให้หมด
เอซีซีเคลียร์ฟ้าก่อนเนี่ยอีนี่มันคนเดียวเนี่ยอยู่ตรงบันไดตรงแดงเนี่ย
บอสเกิดบอสเกิ กิดบอสเกิดบอสเกิด ใครมาแปด
น่าจะยาวแล้วหินเราแตกด้วย เอาหินเขาเลย
เอาหินนี่แตกยัง ตีหินครับตีหินตีหินตีหินแล้วถอยเลยถอยขึ้นสองถอยขึ้นสองไปถอยขึ้นสองไป
เออ ตีหินดิเฮียมึงตีกันทำอะไรอ่ะ
ถอยมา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 เลยถอยมาเลยถอยมาเลย
อ๋อแตกแตก
บ้านเราก็แตกไอ้ตี
บ้านเรา
วันชุบเพื่อนขึ้นมาพี่ชุบเพื่อนขึ้นมา
ตีตี
เฮ้ยบอสเกิดเลขสองบอสเกิด
เลขสองเก็บบล็อกก่อนเก็บบล็อกเลขสองก่อน บีคำไว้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  เอโยเข้ากลางครับเอโยเข้ากลางเอโยเข้ากลางเอโยเข้ากลาง
ไอ้เหี้ยในบ้านติดที่อะไรกันเต็มเลยเนี่ย โอ้โหเศษพิษตัวเดียวด้วยนะ
มันมี พาราตึงอยู่ย่ำจุดเกิดเราอยู่
เอเข้ากลาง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 บีสอง
กำลังเคลียร์ให้อยู่
ซีแปด
ไม่ตอนเนี้ยซีอยู่แปดมีไม่เยอะเลยมี4-5 คนเองอ่ะตอนเนี้ย
มันติดกันอยู่ที่บ้านกิวเรามันติดอยู่ที่บ้านเคลียร์อยู่
ออกไปออกไปหมดแล้วที่บ้านหมดแล้วออก
มามามาเอขึ้นมาเอขึ้นกลางมาเอขึ้นกลางมา ฮัลโหลเอตีเอ
ทีเอไปเลขห้า
เอาตี้ไประเบิดหินฟ้าตี้
แม่ม่วงมันไปตีให้
เอขึ้นมาเอขึ้นมาเอขึ้นห้ามาเร็ว
บีค้ำอยู่สองใช่ไหมคณะ
บีไม่ต้องลง
ใช่ใช่ใช่บีคำหน้าบ้านสองเลย
อืม
แปดแปดเล่นยากนะฟ้าคุมสามที่ฟ้าคุมสามที่แปดเล่นยากนะ
อยู่สี่เล่นสี่แยกบีเล่นสี่แยก บีเล่นสี่แยกพอเล่นสี่แยก
กูเรามาไม่ถึงเรามาไม่ถึง
มาไม่ถึงไอตีซีตีซีลงห้ามาตีซีลงห้ามา
ไปกลางใช่ปะ
ตีซีลงห้ามาตีซีลงห้ามาซีลงห้ามา เอเข้ามาโหลดดิเอเข้ามาโหลดดิอยู่ข้างนอกมาเอ
บีเล่นสี่แยกบีเล่นสี่แยก
เข้ามาโหลดดิ
ตรงกลางน้อย
เอซีเอซีเอซีมาเลขห้าหน่อยเอซี ไปไหนกันหมดวะ
บี
อยู่ดงม่วงอยู่ดงม่วงอยู่ดงม่วงเคลียร์ดงม่วงอยู่
ถอยเตรียม
ตรงกลางเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
บีถอยมาจุดบอสเลขสองบีถอยมาจุดบอสเลขสอง
เบียร์บอส
บีถอยมาดักปากบันไดก่อน เดี๋ยวบอส
กลางเริ่มกลืนได้แล้วนะกลางเริ่มกลืนได้แล้ว เลขห้า ไม่หรอ
กลางโหลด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 ค้ำเลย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 
บีเล่นเล่นเล่นปากบันได
ยึดกลางได้ยึดกลางได้
ตัวหลุดเข้าไปนะกันกันไว้ปากบัน <coughs> บีเล่น
ตีซียกไปหกครับตียกหกตีซียกไปหก ตีซียกไปหก
ไอ้เลขสองไหนไว้
ไอตีบีเอาบอสอีกสองตัวนะตีบีอ่ะ
เลขสองบอสเกิดอย่างเนี้ย
เอ้ยม่วงขึ้นม่วงขึ้นม่วงขึ้นมาม่วงขึ้นมากลาง
ค้ำค้ำ
เลขสองบอสเกิดยัง
เออยังดูอยู่
โอเคดูให้
พี่วันรันบัฟให้หน่อยพี่
ตีโหลด6เสร็จแล้วมาขึ้นมากลางนะ
กลางโดนม่วงกลางโดนม่วงกลืน
ปิดสี่แยกให้อยู่ครับปิดสี่แยกหน้าม่วงให้อยู่
บีบีขยับลงมาเล่นสี่แยก ตัดท้ายมันหน่อย
ม่วงเยอะนะม่วงเยอะนะในกลางม่วงเยอะนะ
กลางไม่ไหว
ตัดหน้าบ้านให้อยู่
ตีไปไหนหมดนะ ตีขึ้นมาตีขึ้นมาตีขึ้นมาห้า
พี่วันชุบเพื่อนก่อนได้ปะชุบเพื่อนก่อนได้ปะ
บีไม่ต้องขึ้นบ้านม่วงไม่ต้องขึ้นบ้านม่วง เล่นสี่แยกพอ ตัดเพื่อน
ตีบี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  ตีบีขึ้นห้ามาขึ้นห้ามาแล้วดันไปทางบ้านม่วงตีบีขึ้นมา
ตีบีขึ้นมาทางหน้าบ้านม่วงอะเด็
อยู่สี่แยกแล้วนะ
เออแล้วดันลงไปแล้วดันลงไปทางบ้านม่วง
เฮ้ยบอสจะเกิด
บอสบนจะเกิดนะบอสบนจะเกิดนะ
กลางม่วงม่วงโหลดนะกลางม่วงโหลดนะ
เอาเราเอาล่างเราเอาล่างเราล่างเราล่าง ให้คนดูน้อยวะ
เขาโหลด ทางเขาโหลดไหม
ไอ้ตรงกลางตีเคลียร์คนออกไปเลยเคลียร์ไปเลยเริ่มบางงั้นอ่ะเคลียร์คนออกไป
กลางเราโหลดแล้วตีบีขึ้นมาช่วยแล้ว
โอเคโอเคจานโหลดละ
บีดัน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 ลงไปบีดัน
บีอ่ะบีถอยมา
ไปบีดันม่วงกลับไปบีดันม่วงกลับไป
สี่แยกเหมือนเดิมเดินตรงสี่แยกเหมือนเดิม
เตะมันออกก่อนมันมีพาชูมันม่วงอ่ะตรงกลางอ่ะ
อย่าหลักๆคืออย่าเสียบอส
บอสจะเกิดนะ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 
ม่วงเติม
ม่วงกำลังจะขึ้นมาอีกรอบนะเลขห้าม่วงกำลังจะขึ้นมาอีกรอบนึงนะ
คำไว้คำไว้ตีบีคำไว้ตีบีคำไว้
พี่วันมานี่พี่มานี่พี่มาทางขึ้นม่วงพี่มานี่เนี่ยขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
เราบอสอีกตัวหนึ่งมั้ย
มันตายวงไฟเกตเตอร์อ่ะขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่
เออวางไว้อยู่ เดี๋ยววางแลนแล้วกัน
เมื่อกี้มีคนวางแลนหายไปละ
เออวางใหม่แล้ว
บอลล่าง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 ตี้ A2 A2 ตีน้ำเป็ดกับตี้อากี้ไปบอลล่าง
พี่วันเตะพี่พี่วันเตะพี่เตะก่อนเตะก่อน
เอาบอสให้ได้สอง
โมติโกะไปบอสเลข8
เอาบอสสี่ตัวให้ได้สองรอบรอบนี้
ขออีกตัวนึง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 ขอบอสอีกตัวนึง
เล่นยาวๆเลย เอาบอสสี่ตัวสองรอบแล้วก็กลางกับซ้าย
ยึดกลางไว้ยึดกลางไว้
กลาง
ได้แล้ว
ม่วงขึ้นมาบอสสองเยอะนะ
ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
เดี๋ยวบอลล่างจะเกิดนะบอลล่างจะเกิดนะบอลล่างจะเกิดนะ ไอเตียกี้เรานะ
ไอ้บอสล่างม่วงเยอะบอสล่างม่วงเยอะ
บอลล่างม่วงขึ้นมาเยอะนะ
ที่อยู่ตรงล่าง
บีไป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 ล่างบีไปล่างบีไปล่าง เออยู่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 กลางเออยู่กลางบีไปล่างเออยู่กลาง
สีเล่นกลางใช่ปะ สีเล่น สีเล่นกลางใช่ปะ
บอสเกิดบอสเกิดบอสเกิดมุมขวาบนบอสเกิดมุมขวาบน บอสเกิดมุมขวาบนมุมขวาบน
ขวาบนไหน
เฮียมันได้
ไม่ต้องค้ำบอสมันไปโยกไปเล่นจุดอื่นไม่ได้ที่บี
บีมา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 ปล่อยกลาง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 
พาขึ้นกลางนะพาขึ้นกลางนะกำลังขึ้นมา
เอ้ยอย่าปล่อยกลางคณะอย่าปล่อยกลาง
ไม่ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
ตีเอตีเอยกไปหกครับตีเอยกไปหกตีเอยกไปหกเอยกไปหก เอยกไปหกบีบีมาบีมาบีคำไว้บีคำไว้ก่อนเอยกมาหกเอยกมาหกก่อน
บีมาเล่นทางขึ้นของม่วงเหมือนเดิม บี
เห็นมันกระจาย
เลขสองอ่ะทางขึ้น
อยู่ตรงสองเยอะเลยเห็นมันไม่ได้อยู่แค่ทาง
เออเดี๋ยวปิดทางก่อนปิดทางก่อนเดี๋ยวค่อยกวาด
เชื่อมันขึ้นไม่ได้
เอาพาร์ทตรงนี้ออกก่อน
เดี๋ยวเอโลหกเสร็จแล้วอ่ะขึ้นกลางนะเอขึ้นกลางนะ
พี่วันพี่วันพี่วันมากลางพี่มากลางม่วงมาละม่วงมาละ ซีกลับมากลางครับซีกลับมากลาง
ม่วงบอสสี่ตัวเราบอสสามตัว
เอกลับกลาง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  บอลนี้เราต้องได้นะบอลนี้ต้องได้นะ
ห้ามเสียบอสห้ามเสียบอสแล้วห้ามเสียบอสแล้วเดี๋ยวแพ้ม่วง พยายามยึดสองบอสให้ได้แล้วก็ยึดหนึ่งเสาพอเลย
เอที่เอที่เอที่เอยกไปสี่เอยกมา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 สี่ ที่เบียร์บอสให้ได้นะเบียร์บอสให้ได้นะ
บอสบนจะเกิดนะ บีเล่นปิดปากทางขึ้นไว้
เอโรสี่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  บอสจะเกิดบอสล่างเกิดตีบีตีบีตีบีบอส
บอสล่างจะเกิด บอสบนเกิดก่อนนะ
ปล่อยบอสบนปล่อยบอสล่าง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 
บอสบนไม่ได้ไม่เป็นไร
บอสล่างเกิดแล้วบอสล่างเกิดแล้ว
บอสล่าง
ได้แล้วบอสล่าง
สวยสวยสวยโลโลซีโลซีโลซี
เอ้
ไม่ได้กลางกลางเราโดนกลางเราเอ้ย
ม่วงม่วงเข้ากลางม่วงเข้ากลางเมื่อกี้หลุดโทษทีโทษที
บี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 เข้ากลางบีเข้ากลางบีเข้ากลางบีเข้ากลาง บีเข้ากลางบีเข้ากลางบีเข้ากลางเลยบีเข้ากลางเลยบีเข้ากลางเลย
บีเลี้ยวบีลงสี่แยกเลี้ยวขวามา ลงสี่แยกเลี้ยวขวามา
สีด้วยสีด้วยสีเข้ากลางด้วยสีเข้ากลางด้วย เอคำสี่เอคำสี่เอคำสี่
ตายอ่ะ เยี่ยม่วงเยอะสัตว์มา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยฟ้าแม่งกวนตีเราด้วยฟ้าแม่งกวนตีเราเอกลับกลาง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 
กลางกำลังโหลดคืน
เอกลับกลางเอกลับกลางเอกลับกลาง
กลางกำลังโหลด
เอไปหกทันปะเอไปหกทันปะ เอไปตัดคนที่หกหน่อยตัดคนที่หกหน่อยตัดคนที่หกหน่อยเอตีเอ
ไปไปเดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
เข้ามาโหลดดิตีตรงกลางอ่ะตรงกลางเข้ามาโหลดดิจะได้
กลางจะเสร็จแล้ว
แต่นารีบมามันมีแค่ทีเดียว
ง่วงง่วงขึ้นมาอีกนะง่วงขึ้นมาอีก
เอ๊ะ
สวยสวยสวย
อ๋อ